ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
โมเมนต์หาดูยากเบลล่าใช้เสียงสองอ้อนพี่เวียร์จนเสียอาการ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่มีแฟนคลับติดตามความเคลื่อนไหวเป็นจำนวนมากสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์และหวานใจนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่ารานีตั้งแต่ที่ออกมาเปิดตัวก็ดูเหมือนว่าออร่าความหวานจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะมีดราม่าอะไรเข้ามาทั้งคู่ก็จับมือกันแน่นและข้ามผ่านมาได้เลยทำให้เราได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักในทริปเที่ยวสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยๆแม้ว่าในช่วงนี้ทั้งคู่จะไม่ได้ออกทริปกันแต่ก็ยังคงเห็นโมเมนต์ความหวานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เสมอต้นเสมอปลายกันจริงๆจ้า และล่าสุดก็มีคลิปความน่ารักของสาวเบลล่าและพี่เวียร์ออกมาให้ได้ฟินกันอีกแล้วเป็นคลิปขณะที่ทั้งคู่ได้มาร่วมงานด้วยกันอีกครั้งผ่านไลฟ์สดเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Lazada ซึ่งในคลิปเป็นคลิปจำลองสถานการณ์การช้อปปิ้งกระจายจนกระเป๋าฉีกของสาวเบลล่าในตอนที่ของมาส่งก็ทำเอาหลายๆคนอดยิ้มไม่ได้เพราะสาวเบลล่าขี้อ้อนสุดๆจนหนุ่มเวียร์ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียวจะน่ารักอ้อนเก่งขนาดไหนมาชมกันเลยจ้า